ผู้สื่อข่าวได้ติดตามความคืบหน้ากรณีพระลูกวัดศรีคมคำพระอารามหลวงตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาซึ่งถูกจับกุมเกี่ยวข้องกับยาเสพติด สี่ล้านแปดแสน เม็ดและถูกจับกุมในรีสอร์ทแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดชัยนาทตามที่เป็นข่าวโด่งดังโดยล่าสุดทางด้านพลตำรวจตรีธรรมศักดิ์ปิ่นทองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพะเยากล่าวว่า สำหรับกรณีของพระที่เกิดขึ้นนั้นได้มีการสืบสวนหาข่าวมาแล้วส่วนหนึ่งแต่ต้องเข้าใจว่าการจับกุมในแต่ละเคสต้องมีวิธีการสำหรับพระลูกวัดที่เกี่ยวเนื่องซึ่งเป็นพระในพื้นที่จังหวัดพะเยาจริงๆแล้วเป็นพระที่มาจากจังหวัดเชียงรายและเพิ่งย้ายสังกัดมาได้ไม่นานซึ่งก็มีการดำเนินการสืบสวนสอบสวนมาอย่างต่อเนื่องเพียงแต่ต้องการรอรวบรวมพยานหลักฐานในพื้นที่ให้ครบถ้วนเท่านั้น สำหรับภูธรจังหวัดพะเยาไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องของการป้องกันปราบปรามยาเสพติดโดยดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างเข้มข้น ปัณวิทย์อยู่ดีรายงาน นายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนพร้อมกับนางปนัดดานวรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูนนายอนุพงษ์วงศ์วงมูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายเจริญศรีวายโยพัฒนาการจังหวัดลำพูนร่วมกันแถลงข่าวการจัดงานสักการะพระนางเจ้าจามเทวีและงานฤดูหนาวจังหวัดลำพูนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งมีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง หก ธันวาคมนี้บริเวณพื้นที่เอกชนตำบลเวียงยองอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน โดยผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเปิดเผยว่าการจัดงานครั้งนี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระนางจามเทวีปฐมกษัตริย์แห่งนครหริภุญชัยและส่งเสริมการแสดงศิลปวัฒนธรรมการท่องเที่ยวของจังหวัดลำพูน รวมถึงหารายได้สนับสนุนกิจกรรมสาธารณกุศลของเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูนโดยในช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนจะมีการประกอบพิธีบวงสรวงพระนางจามเทวีส่วนในช่วงเย็นจะมีขบวนอัญเชิญเครื่องราชสักการะพระนางจามเทวีรวมทั้งพิธีเปิดงาน และกิจกรรมเปิดตัวผู้เข้าประกวดนางสาวลำพูนการประกวดมิสเตอร์ลำพูน สองพันยี่สิบ การประกวดเยาวชนชายอายุ สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ปีกิจกรรมการส่งเสริมอนุรักษ์การแต่งกายพื้นเมืองล้านนา นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย โดยในส่วนของเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูนขอเชิญร่วมกิจกรรมลุ้นรับรางวัลจากการหมุนวงล้อออกรางวัลสลากกาชาดจำหน่ายสลากละ ห้าสิบ บาทเพื่อเป็นการหารายได้สนับสนุนกิจกรรมสาธารณกุศลของเหล่ากาชาดจังหวัดลำพูน โดยร่วมลุ้นรับรางวัลอาทิเครื่องใช้ไฟฟ้าสร้อยคอทองคำและรางวัลใหญ่รถยนต์รวมมูลค่ากว่า สอง ล้านบาท การจัดงานในปีนี้ดำเนินงานภายใต้มาตรการในการป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยจะมีจุดคัดกรองก่อนเข้างานพร้อมทั้งขอความร่วมมือประชาชนสวมใส่หน้ากากอนามัย กิตยศพิงคสันรายงาน นายอุดมเขตราชนุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันนัดพบแรงงานที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดนครนายกโดยสำนักงานจัดหางานจังหวัดนครนายกจัดขึ้นตามโครงการส่งเสริมการจ้างงานใหม่สำหรับผู้จบการศึกษาใหม่โดยภาครัฐและเอกชนในชื่อโคเพเมนต์โดยมีนายพิชิตสิงห์ทองคำจัดหางานจังหวัดนครนายกพร้อมกับคณะให้การต้อนรับพร้อมกับกล่าวรายงาน ทั้งนี้เพื่อให้นักศึกษาที่จบใหม่ในจังหวัดนครนายกมีงานทำมีรายได้มีความเป็นอยู่ที่ดี โดยภายในงานมีสถานประกอบการเดินทางมารับสมัครโดยตรงการสัมภาษณ์เพื่อรับเข้าทำงานทันทีกว่า สองพัน อัตราจำนวน หนึ่งร้อย บริษัทพร้อมกับให้คำปรึกษาด้านแรงงานการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการประกันสังคมช่องทางการสร้างรายได้และอาชีพพร้อมทั้งให้คำปรึกษาการลงทะเบียนทั้งนายจ้างและผู้ประสงค์สมัครงานโดยมีผู้สนใจเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก สมบัติเนินใหม่รัชนนท์เนินใหม่รายงาน นายประสงค์เอี่ยมวิจารณ์ผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาจันทบุรีพร้อมนายชนินทร์ศรีขันทกนาคเจ้าพนักงานป่าไม้อาวุโสผู้แทนทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมจังหวัดสระแก้ว ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงบริเวณธารน้ำไหลบ้านนาหมู่ที่สองอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วปรากฏว่าบริเวณที่มีการร้องเรียนได้มีการปรับหน้าดินถมลงไปในบริเวณริมน้ำโดยมีการถมดินอยู่ในระยะห่างจากแหล่งน้ำสี่เมตรซึ่งปรากฏว่าเจ้าของที่ดินได้นำโฉนดมาแสดงกับเจ้าหน้าที่พร้อมกับชี้แจงถึงสาเหตุกรณีไถกลบปรับแต่งลงไปในแม่น้ำธารน้ำไหลนั้นเพียงเพื่อปรับภูมิทัศน์และจะปลูกต้นแฝกตามรอยพ่อหลวงไม่ได้ตั้งใจที่จะปลูกสร้างที่จะลุกล้ำลงไปในแม่น้ำลำธารซึ่งเป็นที่สาธารณะแต่อย่างใด โดยทางด้านผู้อำนวยการกรมเจ้าท่าจันทบุรีได้เผยว่าจากการลงพื้นที่ตรวจสอบเบื้องต้นบริเวณที่มีการร้องเรียนนั้นข้อเท็จจริงตรวจสอบแล้วพบว่าไม่ได้มีการลุกล้ำแม่น้ำธารน้ำไหลบ้านนาแต่อย่างใด ยุทธนาพึ่งน้อยรายงาน นายวรพันธ์สุวรรณนุชผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีเป็นประธานในพิธีปล่อยขบวนรถเครื่องจักรกลขนาดเล็กและขนาดใหญ่ยานพาหนะรถบรรทุกกำลังพลและอุปกรณ์ต่างๆในการปฏิบัติงานกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำในพื้นที่ตำบลบุพรามอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งเสียหายจากน้ำป่าไหลหลากโดยมีหน่วยงานที่รับผิดชอบในพื้นที่กล่าวรายงาน ทั้งนี้สภาพพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายเกิดจากดินโคลนถล่มและกีดขวางทางน้ำทำให้บ้านเรือนประชาชนพืชผลทางการเกษตรรวมถึงถนนสายสามศูนย์สี่ซึ่งเป็นถนนสายหลักได้รับความเสียหายอย่างหนัก การปฏิบัติงานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิโครงการชลประทานปราจีนบุรีองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีสำนักบริหารจัดการป่าไม้ที่เก้าแขวงทางหลวงปราจีนบุรีอุทยานแห่งชาติทับลานศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสามปราจีนบุรีทหารจากกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์บริษัท ดับเบิลเอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัดมหาชน รวมทั้งผู้นำชุมชนจิตอาสาและประชาชนกว่าหนึ่งร้อยคนเข้าร่วมในกิจกรรม ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน ตำรวจภูธรเมืองตราดพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถยนต์เสียหลักชนเสาไฟฟ้าส่องสว่างก่อนไปกระแทกกับต้นไม้ร่องกลางถนนเหตุเกิดบริเวณหน้าปั๊มน้ำมันปตท.หนองบัวถนนสุขุมวิทตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราด มีผู้ได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสเป็นผู้ขับขี่ติดอยู่ภายในรถ ในที่เกิดเหตุร่องกลางถนนพบรถเก๋งโตโยต้าโซโลนาสีเขียวตะแคงข้างอัดติดอยู่กับต้นไม้หลังคายุบตัวพังเสียหายทั้งคันภายในรถพบผู้ได้รับบาดเจ็บคือนายอภิสิทธิ์อุบลบูรณ์อายุ ยี่สิบสอง ปีได้รับบาดเจ็บอาการสาหัสเป็นแผลฉกรรจ์ที่ศีรษะและถลอกตามร่างกายไม่มีชีพจรโดยในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บก่อนนำตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลตราดสอบถามเพื่อนของนายอภิสิทธิ์ผู้ได้รับบาดเจ็บเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุนายอภิสิทธิ์ขับขี่รถเก๋งคันดังกล่าวมาจากจังหวัดจันทบุรีโดยมีตนขับขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังมา เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุรถยนต์เก๋งเกิดเสียหลักพุ่งชนเสาไฟก่อนที่จะหมุนไปฟาดกับต้นไม้ดังกล่าว ทีมข่าว Tiger News รายงาน